ขั้นตอนการสร้าง site นะครับ ท่านต้องเปิดโปรแกรม Dreamweaver ขึ้นมาก่อนนะครับ กดที่ Start แล้วก็พิมพ์คำว่า Dream นะครับ เพราะว่าใน อี พี ก่อนผมสอนติดตั้ง Dream ใช่ไหมครับ ท่านไปหามานะครับว่า Dreamweaver นี่เวอร์ชันไหนจะใช้ได้นะครับ ท่านไปหาโหลดเอามาแล้วก็ติดตั้งนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนู site ครับ site แล้วก็กดที่คำว่า new นะครับ new site นะครับ ดูออกไหมครับ site แล้วก็ new site นะครับ มาถึงหน้านี้ครับขั้นตอนตั้งชื่อ site ของท่านนะครับ จากนั้นก็ที่เก็บเอาไว้ตรงไหนครับ ให้เข้าไปที่ตรงนี้ครับข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังนะครับ คลิกปึ้งขึ้นมา จากนั้นให้ไปที่ Drive D นะครับ ถ้าหากท่านติดตั้ง AppServ ไว้ไดรฟ์ C ท่านก็ไปไดรฟ์ C นะครับ แต่ผมติดตั้งไว้ไดรฟ์ D นะครับ ก็ไปที่ไดรฟ์ D AppServ แล้วก็ W สามตัวนี้นะครับ จากนั้นครับก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมากดที่คำว่า new folder ตรงนี้นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ควรจะเหมือนกับชื่อ site เมื่อกี้นะครับ School นะครับ จากนั้นก็คลิกออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปใน School อีกทีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นการตั้งชื่อโฟลเดอร์เนาะ กดคลิกออกแล้วก็กดเข้าไปใน School นะครับ ดูตำแหน่งดีๆนะครับ ตำแหน่งมันนะครับใน พี ซี ใน ไดรฟ์ D ใน AppServ ใน W สามตัว แล้วก็อยู่ใน School นะครับ นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เว็บไซต์ที่เขียนด้วย พี เอช พี ทุกตัวต้องอยู่ในโฟลเดอร์ ดับเบิลยู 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 นะครับ อยู่ใน AppServ นะครับ ต้องตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ก็คือสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า School หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านตั้งนะครับ ก็คือตรงนี้นี่เห็นไหมครับ site name นะครับ ท่านตั้งชื่อว่าอะไรโฟลเดอร์ก็จะตั้งชื่อตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ select folder นะครับ ดูออกนะครับ D นะครับ เช็คอีกทีนะ AppServ W สามตัว School นะครับ โอเคครับ ถูกต้อง เสร็จหรือยัง ยังครับ มาแท็บ Server แท็บ Server นะครับ แท็บที่สองนะครับ เมื่อกี้อยู่ใน site เนาะ Server นะครับ กดที่บวกนะครับ เพราะว่าเราต้องรันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บ กดที่ปุ่มบวกตรงนี้ครับ คลิก Server Name นะครับ บังคับเลย localhost นะครับ localhost มาแต่ไหน localhost มาแต่ไหนนะครับ ท่านลองพิมพ์เข้าไปใน Google Chrome ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ host ที่ติดตั้งโดย AppServ มันจะชื่อว่า localhost นะครับ localhost นะ เพราะฉะนั้นตรง Dreamweaver นะครับ server name ก็ใส่ localhost เข้าไปครับ ส่วน connect นะครับ using นะครับ เราต้องจะใช้เป็น local network นะครับ ก็คือเราจะรันบนเครื่องของเรานะครับ ถ้าพวกนี้มันเป็นการรันบนเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับ เอาขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่เอานะ ผมจะทำบนเครื่องก่อนนะครับ local network นะครับ เปลี่ยนเป็น local network ครับ ส่วน server folder นะครับ เรากดที่ที่ที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปโฟลเดอร์นะครับ คลิกปั๊บนะครับ มันจะไปโฟลเดอร์นี้เองอัตโนมัตินะครับ ดูนะครับ อยู่ใน พี ซี ไดรฟ์ D AppServ Web School นะครับ มันจะเข้าไปเองนะครับ ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรครับ กดที่คำว่า select folder ก็พอนะครับ เอาเอาใหม่อีกครั้งนะ ตรง server folder ครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถ้าหากขั้นตอนการ การตั้ง site ตัวนี้ท่านตั้งถูกนะครับ มันจะไปเองนะครับ ดูนะครับ ผมลองคลิกปึ้งเข้าไป มันจะเข้าไปเองเลยเห็นไหมครับ เข้าไป D AppServ www school นะครับ เข้าไปเองอัตโนมัตินะครับ ผมมีหน้าที่ก็คือ select folder นะครับ เห็นไหมครับ server folder ก็จะเป็นประมาณได้ D AppServ แล้วก็ www แล้วก็ school นะครับ ถูกต้องนะครับ ส่วนเว็บ ยู อาร์ แอล นะครับ มันบังคับตามนี้นะครับดูนะครับ ดูนะ นะครับ ลิงก์ที่บังคับมีมีตัวนี้ เอช ที ที พี นะครับ มันมีมาให้อยู่แล้วเนาะ localhost นะครับ ตามผมนะครับ พิมพ์ตามผมนะ http colon slash slash มันมีมาให้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า localhost ลงไปนะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ localhost อันเดียวกันนะครับ แล้วก็ slash นะครับ ยังไม่จบนะครับ ต้องตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์ของเรา แล้วก็ชื่อว่าอะไรนะ อ่า เหมือนจะงง slash นะครับ ท่านอาจจะงงนะครับ สร้าง site นี่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยท่านจะเข้าใจ ส่วนเว็บที่ใช้ในการเข้าเว็บเรา เอาง่ายๆแบบนี้เลย เว็บที่ใช้ในการเข้าเข้าเว็บของเราก็คือให้พิมพ์คำว่า http colon slash นะ localhost แล้วก็ตามด้วย school แบบนี้มันจะวิ่งไปหาเว็บไซต์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ ต่อไปยังไม่จบนะครับ ตรงแท็บ Advanced นะครับ มีสองแท็บนะครับ บางคนใจออกแล้ว โอ้ยยากขนาดนี้ทำทำไมนะครับ ท่านลองเปิดใจดูก่อนนะครับ มันมันจะยากแต่ที่แรกนะครับ ต่อไปมันก็ง่ายแล้ว ไม่ต้องทำอีกแบบนี้นะครับ กด Advanced นะครับ ภาษาครับ Server Model นะครับ ตรงนี้นะครับ กดที่แถบ Advanced นะครับ Server Model คือ พี เอช พี MySQL นะครับ ตัวนี้นะครับ ภาษา พี เอช พี คู่กับฐานข้อมูล MySQL นะครับทำไมต้องเป็นเป็นภาษานี้กับคู่กับตัวนี้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้นี่ มันเวลาเราสร้างไฟล์ใหม่ มันจะเป็นไฟล์ภาษา พี เอช พี อัตโนมัตินะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นภาษา .html นะครับ ซึ่งมันมันรัน พี เอช พี ไม่ได้นะ เราต้องเป็นไฟล์นามสกุล .php นะครับ มันถึงจะรันได้ ถ้าเราตั้งตรงโมเดลตรงนี้นี่ มันก็จะทำให้สะดวกนะครับ จากนั้นกดที่คำว่า save นะครับ อ่า save นะครับ เสร็จหรือยังครับ ยัง ยังอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ โอ้ มาเขาจะให้ตรวจสอบนะครับว่า name ใน localhost ของเราเนี่ย address ถูกไหมนะครับ d AppServ www school โอเคไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกนะครับ จากนั้นนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เราจะทำยังไงครับ จะรีโมทไปนะครับ หรือจะทำอะไรนะครับ ผมจะใช้คำว่า testing ครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าท่านสร้าง site มาทั้งหมดแล้วท่านไม่ testing นะครับ ก็คือท่านสร้างโปรแกรมมาไม่ทดสอบนะครับ แล้วจะท่านจะสร้างไว้ทำไมนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้อง testing นะครับ ก็คือสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราต้อง test นะครับ test ในเว็บเราในเครื่องเรานี่แหละครับบังคับเลยนะครับ ต้องติ๊กที่ testing ก่อน ถ้าไม่ติ๊กเว็บรันไม่ได้นะครับ ถ้าท่านลืมติ๊กท่านก็มาแก้ไขนะครับ กรณีสมมติว่าลืมอ่ะผมลืมตั้งใจลืมนะครับผม save ไป ทำยังไงนะครับ site เราจะอยู่ฝั่งขวานะครับ แต่ผมลืม test นะครับ มันจะ run เว็บไม่ได้นะครับ วิธีการจัดการกับ site เมื่อกี้นะครับ ไปที่เมนู site นะครับ ไม่ต้อง new นะ new คือสร้างใหม่นะครับ ส่วนการจัดการแก้ไขอยู่ที่ manage ครับ manage site นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไป ถ้าใครที่ testing แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ site ที่ผมสร้างเมื่อกี้ชื่อว่า school ครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นที่ตรงคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เห็นไหมผมลืมติ๊ก test ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ถูกไหมถูกนะครับเซิร์ฟเวอร์ผมลืมใช่ไหมครับ ติ๊กนะครับ ผมก็ติ๊ก testing นะครับ ที่จริงตอนก่อนๆที่ผมสอนไปแล้วก่อนที่จะมาหน้านี้เนี่ยผมสอนว่าให้ติ๊ก test นะครับกรณีนี้กรณีนี้คือผมสอนวิธีการที่ผมลืมนะใช่ไหมครับ ผมมาแก้ไขได้ จากนั้นกด save ครับ กด save นะ done นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเนาะ site manage site คือเข้ามาจัดการแก้ไขนะครับ คลิกๆเข้าไปนะครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์แก้ได้หมดทุกอย่างครับอย่าลืม testing นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการสร้าง site ก็คือ testing ครับ save นะครับ แล้วก็ done นะครับ มาทดสอบ site ครั้งแรกครับ ตอนแรกนี่สุดท้ายครับ site ของเราจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ site ของเราเว็บของเราไม่มีไฟล์สักอย่างเลย ไม่มีอะไรเลยครับ ว่างเปล่านะครับ ถ้าหากเรามีหลาย site มันจะมี มันสามารถสลับได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงแหลมๆนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อ site ที่เราสร้างครับ ตอนนี้เรามีอันเดียวคือ school ครับ พอเราสร้างมา ผมจะลองสร้างไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ เพื่อทดสอบให้ท่านดูว่ามันมัน run ได้จริงไหมนะครับ คลิกขวา new file นะครับ คลิกขวาตรงตรง site เรานะครับ อย่าที่ขวาว่างๆนะ คลิกขวาตรง site ของเรานะครับ site คือตัวนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ new file จากนั้นกด เห็นไหมครับ ข้อดีของการตั้งชื่อ Server Model เป็น PHP MySQL นะครับ เห็นไหมครับ มันจะตั้งเป็นนามสกุล .php ให้อัตโนมัติ เห็นไหมครับ ข้างหลังนะครับ เราก็ตั้งชื่อได้เลย สมมติว่า test นะครับ แล้วก็ enter นะครับ test dot php นะครับ ผมอยากแก้ไขผมก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะถ้าโหมดตัวนี้เป็นโหมด live อยู่ทำเป็นคำว่า live แบบนี้ให้ท่านเปลี่ยนใหม่นะครับ โหมด live นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเป็นดีไซน์นะครับ ให้เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ โหมดมันจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ โค้ดนะครับ คือเขียนโค้ดอย่างเดียวนะครับ ท่านเก่งมากท่านเขียนโค้ดนะครับ หากไม่เก่งเท่าใดนะครับ โหมด split คือครึ่งจอนะครับ ด้านล่างเขียนโค้ดนะครับ หากเขียนไม่เก่งเท่าไหร่ก็ด้านบนคือออกแบบได้นะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปได้ตรงๆนะครับ พิมพ์ได้เลย โหมดดีไซน์คือโหมดออกแบบอย่างเดียวครับ ไม่มีโค้ดนะครับนะครับ พิมพ์อย่างเดียวครับ ออกแบบอย่างเดียวนะครับ ใส่รูปใส่อะไรได้เลย ส่วนโหมด live เนี่ย โหมด live คือโหมด run run สดๆนะครับ ผมไม่ชอบเลย มันมันไม่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดที่ผมใช้บ่อยๆก็คือโหมด split นะครับ โหมด split คือผมจะเขียนโค้ดด้านล่าง แล้วก็ดูผล run ที่ด้านบนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ save นะครับ ไฟล์แล้วก็ save นะครับ ไฟล์แล้วก็ save นะครับ save ไฟล์นี้นะครับ ให้ท่านดู จากนั้นเวลาเวลาเข้าเว็บทำยังไง เวลา run เว็บนะครับจำได้ไหม ยู อาร์ แอล ที่ผมพาทำข้างล่างที่พิมพ์ยากๆนะครับ เอช ที ที พี ข้อ slash อะไรนะ Localhost ใช่ไหมครับ ท่านไม่จำเป็นต้องพิมพ์ HTTP ก็ได้นะครับ ถ้าพิมพ์แบบผมเลย เอาท่านพิมพ์ลัดๆแบบผมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์คำว่า แบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรา นี่ครับ แบบนี้เลยครับ enter ปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเจอไฟล์ test dot php นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ localhost slash แล้วก็ school ตามด้วยโฟลเดอร์ของเราเนาะ โฟลเดอร์ตัวนี้คือเราสร้างเองใช่ไหมครับ ตอนสร้าง site นะครับ จากนั้นกดที่คำว่าไฟล์ test นะครับ ก็ดูเห็นไหมครับ ที่เรา run นะครับ แบบนี้ครับ อ่าเอาไปไหนแล้วมั่วนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกมันไปมั่วนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากท่านไม่สร้าง site นะครับ มันจะ run ไฟล์ .php นี้ไม่ได้นะครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับ ถ้าหากท่านสร้างท่านท่าน run แบบผมแล้วมันขึ้นให้ save นะครับ แสดงว่าท่านสร้าง site ผิดนะครับ สร้าง site ผิดนะครับ ผิดมหันต์เลยนะ มันถึงไม่ขึ้นนะครับ ถ้าสร้างตามที่ผมว่าเมื่อกี้นี่ มันจะ มันจะเข้าได้นะครับ โอโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ส่วนการใช้ยังไงเขียนโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ